สวัสดีค่ะ รับชมทันข่าวกับดิฉันพรศิริกุล พั่วทากันสักครู่ ศูนย์บรรเทาสาธารณภัยกองทัพภาคที่ สี่ ส่วนหน้า ลุยภารกิจ Big Cleaning ฟื้นฟูเมืองหาดใหญ่หลังน้ำลด เดินหน้าทำงาน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง พลตรีกรกฎผู้โชติรองแม่ทัพภาคที่ สี่ ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมติดตามและกำกับดูแลการปฏิบัติงานของกำลังพลอย่างใกล้ชิด ในภารกิจ Big Cleaning รอบเมืองหาดใหญ่ หลังสถานการณ์น้ำท่วมคลี่คลาย โดยมุ่งเน้นฟื้นฟูพื้นที่สาธารณะ ถนนระบบสาธารณูปโภค รวมถึงหน่วยงานและชุมชนต่างๆ ให้กลับคืนสู่สภาพปกติโดยเร็วที่สุด เพื่อให้ประชาชนสามารถกลับมาใช้ชีวิตและประกอบกิจกรรมประจำวันได้อย่างปลอดภัย โดยศูนย์บรรเทาสาธารณภัยกองทัพภาคที่ สี่ ส่วนหน้า ได้บูรณาการทำงานร่วมกับทุกภาคส่วน ทั้งส่วนราชการในพื้นที่และประชาชนในชุมชน ร่วมกันเร่งเก็บขยะ ล้างเศษดินโคลน กำจัดสิ่งปนเปื้อนและฟื้นฟูพื้นที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมในหลายจุดสำคัญของเมืองหาดใหญ่ ตามนโยบายแม่ทัพภาคที่ สี่ ที่ได้เน้นย้ำให้กำลังพลเร่งรัดขั้นตอนการทำงาน พร้อมจัดเวรผลัดหมุนเวียนกำลังพลปฏิบัติงานตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ทั้งกลางวันและกลางคืน เพื่อรองรับปริมาณงานฟื้นฟูจำนวนมาก และช่วยลดผลกระทบที่ประชาชนได้รับระยะเร่งด่วน ขณะที่ศาลยุติธรรมจัดโครงการศาลยุติธรรมร่วมใจช่วยภัยพิบัติ เพื่อช่วยบรรเทาความเดือดร้อนแก่ประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากเหตุอุทกภัย โดยนายอดิศักดิ์ตันติวงศ์ประธานศาลฎีกา พร้อมด้วยคณะผู้บริหารได้ร่วมกันปล่อยแถวรถบรรทุกสิ่งของบริจาคที่จำเป็น เครื่องอุปโภคบริโภคและสิ่งของเครื่องใช้ในการดำรงชีพ เพื่อนำไปมอบให้แก่ประชาชนที่ได้รับผลกระทบความเดือดร้อนจากสถานการณ์น้ำท่วมทั้งภาคใต้ เก้า จังหวัด และกลุ่มจังหวัดภาคเหนือกลาง สิบเอ็ด จังหวัด ที่ยังประสบเหตุอุทกภัยอย่างต่อเนื่อง เพื่อช่วยบรรเทาความเดือดร้อนแก่ประชาชนและบุคลากรของศาลยุติธรรม ในพื้นที่ประสบอุทกภัย ทั้งนี้ประชาชนที่ประสงค์จะร่วมบริจาคสิ่งของกับศาลยุติธรรม สามารถนำสิ่งของมาบริจาคได้ที่โถงชั้นหนึ่ง อาคารสำนักงานศาลยุติธรรม อาคาร ซี โอ เจ หลังใหม่ ถนนรัชดาภิเษก เขตจตุจักร ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกาของทุกวันทำการ
ซอสปรุงรสฝาเขียวตราภูเขาทอง ซอสปรุงรสฝาเขียว เข้มข้นเข้าเนื้อ เพราะทุกจานมีเรื่องราว
อื้อหื ดึงจนเป็นเส้น บะหมี่ที่มีคุณภาพเส้นต้องเหนียวนุ่มอร่อยฟิน บะหมี่นายห้างเพ้งความอร่อยในตำนาน
รู้ไหมคะ อาหารธรรมดาธรรมดาใส่อะไรถึงจะอร่อย ไม่ว่าจะผัด จิ้ม เหยาะซอสปรุงรสอาหารลุงหนวดฝาส้มตราภูเขาทอง ขวดนี้ขวดเดียวก็เอาอยู่ค่ะ หอมอร่อยทุกเมนู
ลูกชิ้นที่ดีมีคุณภาพเนื้อต้องไม่แข็งไปไม่นิ่มไปกินแล้วอร่อยติดใจโอ้โห สั่งพิเศษลูกชิ้น คิดถึงลูกชิ้นคิดถึงนายห้างเพ็ง
สนับสนุนโดย น้ำซอสปรุงรสฝาเขียวตราภูเขาทอง คิดถึงลูกชิ้น คิดถึงนายห้างเพ้ง น้ำปลาร้าปรุงสุกตราภูเขาทองแซ่บนัวเข้มข้นรสปลาร้าไทย
คุณผู้ชมคะกองทัพบกโดยททบห้าขอเป็นศูนย์กลางในการรับสิ่งของบรรเทาทุกข์จากทุกภาคส่วนเพื่อเร่งลำเลียงไปช่วยพี่น้องประชาชนที่กำลังเผชิญกับวิกฤตอุทกภัยในพื้นที่ภาคใต้โดยสามารถร่วมบริจาคได้ที่อาคารเบญจรังสฤษฎิ์ชั้น จี กรุณาบริจาคสิ่งของตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ หก หนึ่ง สี่ หนึ่ง แปด แปด สอง ห้า หก และ ศูนย์ สอง หก หนึ่ง ห้า ศูนย์ สอง เจ็ด แปด รับชมทันข่าวได้อีกครั้งเวลา สิบหกนาฬิกาอย่าลืมนะคะดูช่องห้ากดหมายเลขห้าสวัสดีค่ะ